พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ครับ โดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านได้เปิดเผยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุโกดังเก็บพลุและดอกไม้ไฟระเบิดที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส โดยทรงรับผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสุไหงโกลกทั้งสิบคนไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ สำหรับการดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับข้อมูลเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สามสิบ กรกฎาคมมีผู้ได้รับผลกระทบรวม สามร้อยหกสิบห้า คน
ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบเหตุโกดังเก็บดอกไม้ไฟระเบิดจังหวัดนราธิวาสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่จำนวน สามร้อยห้าสิบ ชุดมีนายสนั่นอักษรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นผู้แทนในการรับมอบ ในโอกาสเดียวกันนี้องคมนตรีได้เชิญกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถึงประชาชนผู้ประสบภัยโดยระบุว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยประชาชนผู้ประสบภัยและขอให้เจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือผู้ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อฟื้นฟูและช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยโดยเร็วที่สุด นอกจากนี้องคมนตรียังได้มีการมอบเงินสงเคราะห์ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละ หนึ่งหมื่น บาทจำนวน ห้า คนด้วย ทั้งนี้ผู้ประสบภัยที่มารอรับสิ่งของพระราชทานในวันนี้ต่างระบุว่ารู้สึกดีใจและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยต่อความทุกข์ของผู้ประสบภัย